เป็นอีกหนึ่งสาวค่ะที่มีข่าวคราวไม่พักกันเลยทีเดียวสำหรับเบียร์เดอะวอยซ์หรือเบียร์ภัสรนันท์ที่ล่าสุดวันนี้ค่ะ 1 พฤศจิกายน 2567 เจ้าตัวได้ออกมารีวิวภาพยนตร์เรื่องล่าสุด ที่เจ้าตัวได้ร่วมเป็นหนึ่งในนักแสดงด้วย โดยได้โพสต์ผ่านเพจ Facebook ส่วนตัวค่ะ โดยระบุว่าหนังที่ไปเล่นล่าสุดก็คือตอนได้รับบท ก็รู้สึกว่าน่าเล่นนะ ถ้าถ่ายและตัดต่อถึงถือว่าน่าดูเลยทีเดียว แต่วันที่ได้ดูรอบสื่อขอบอกตรงๆแล้วกันว่าผิดหวังมากๆ เพราะส่วนตัวเบียร์ตั้งใจแสดงทำความเข้าใจตัวละคร ตั้งใจซ้อมบท แต่พอได้ดูตอนตัดต่อออกมาจริงๆ ก็ได้พบว่ารายละเอียดที่ควรมีก็ได้ถูกตัดออกไปเยอะ การดำเนินเรื่องก็แปลกๆ มันดูไม่ค่อยรู้เรื่องว่าใครเป็นใคร เกี่ยวกันยังไง งงไปหมด นี่ยังไม่พูดถึงซาวหนังนะ ดูแล้วต้องขมวดคิ้วตั้งแต่ต้นยันจบเลย ถ้าใครได้ดูจะรู้ว่านักแสดงแต่ละท่านมีความตั้งใจทุกคน เบียร์เห็นแล้วแหละ ยิ่งคนที่เสียเงินไปดูคือด่าเลย ก็ต้องยอมรับความจริง เบียร์เองก็ได้แต่บอก FC ตัวเองว่า ถ้าไปดูก็อย่าคาดหวังอะไรนะ ถ้าจะดูก็ไปดูการแสดง ไปดูเบียร์ในบทบาทอื่นก็พอ ตอนได้รับบทมันน่าสนใจนะคะ น่าเล่นพอประมาณเลย แต่ไม่คิดว่าจะเซอร์ไพรส์ขนาดนี้ บอกตรงๆว่าตัดต่อออกมาแบบนี้ สงสารนักแสดงที่เขาเล่นอย่างเต็มที่จริงๆค่ะ เบียร์ถือว่าครั้งนี้เป็นประสบการณ์แล้วกัน ยังไงก็ไม่ค่อยได้รับงานแสดงเยอะอยู่แล้ว ปลายเดือนหน้าเพลงก็ออกแล้ว ทำงานของเราต่อไปฮะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเบื้องหลัง โดยเฉพาะส่วนที่เบียร์ได้พิมพ์ไป ขอให้อนาคตทำได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แต่รอบนี้ผิดหวังจริงๆค่ะ จริงไม่จริงก็ตามที่คนที่เสียตังค์ไปดู แล้วออกมาวิจารณ์ตามจริงนั่นแหละค่ะ กดติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN